วันนี้มาจัดให้นะครับกับ Nissan Teana ออกใหม่ประมาณล้านสี่แต่วันนี้เราขายแค่
สี่แสนกว่าบาทครับอุ้ย
เป็นไงครับดูไว้นี่นะครับของจริงนะพี่นะ ต้องขอบอกนะว่าคันนี้ใช้เงินออกรถประมาณ 200,000ผ่อน 20,000นะพี่ แต่วันนี้นะครับเราใช้เงินออกรถแค่
สี่ร้อยบาทครับ
โอ้โห
อ่า
นะแล้วผ่อนไม่ถึง
ไม่ถึงหมื่นนี่
เป็นไงครับพี่ ฟังดีนะครับ Nissan Teana ตอนนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ เพราะโปรโมชั่นของเราตอนนี้โปรจอง 10,000 แรก
หนึ่งแสนบาท
หรือขับฟรี
ทั้งปีครับ
หรือดอกเบี้ย
ศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่
ตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจโทรมาที่เบอร์
ศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งหกครับผม
หรือ add ไลน์มาที่ @popkk นะครับนะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์และ
กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับแล้วคอมเมนต์เข้ามาว่า
สไปซ์สุดหล่อนี่
อ่ะ
เหมือนเดิม
นะครับมาตามนั้นแหละ อ่ะ มาครับพี่ ไม่พูดว่าทำเพลงนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Nissan Teana ตัวนี้ ก็เหมือนที่บอกนะพี่ คือถามว่าคุ้มไหมก็ที่สุดนะ ที่สุดเลยนะครับ เป็นตัวที่หน้าใหม่แล้วด้วยนะครับไปดูเลยครับ แล้ววันนี้เหมือนที่บอกนะ ออกใหม่เป็นล้าน แต่วันนี้ยังเหมือนที่บอกอย่าว่าขายถึงไม่ถึงล้านเลย ไม่ถึงครึ่งล้านเลยซ้ำไป เพราะเราขายแค่
สี่แสนกว่าบาท
เป็นไงครับพี่นะ เออนะครับ ในเรื่องของด้านหน้าเป็นไงบ้างครับบ้างคันนี้พี่ไป
โอ้โห ไฟหน้าแบบใหม่นะครับ ตัวนี้ตัวหน้าใหม่ใช่ไหม
อ่า
นะมีไฟตัดหมอกด้านล่างให้ด้วยครับ
นะสวยๆเอ
สวยๆพี่คันนี้นะใครชอบนะครับ
อ
กดไลค์พิมพ์เลข 5 เข้ามา เออ
เออ นะ ก็เหมือนที่บอกครับ ปกติจะอยู่ที่ห้าแสนแต่ตอนนี้เรามีส่วนลด
เหลือ4แสนกว่าบาทครับ
ตามนั้นเลยนะพี่นะ ตัวนี้ก็แม็กนะครับ เป็นตัวขอบ 17 มาเหมือนแคมรี่เลยนะครับที่เราเพิ่งรีวิวไปใช่ไหมนะเพราะรถพวกนี้จะเน้นความนุ่มไว้ กล้องไม่ไกลไปเหรออ้าวไม่ก็ไปต่อนะครับ กระจกมาพร้อมไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวด้านข้าง
นะครับผมนะ แล้วก็มือจับแบบ
โครเมียม นี
นี่ไง
่
ผมปิดเปิดให้ด้วยยังไงครับผมนะ รถ luxury นะ วันนี้คือทำคลิปรถ luxury ทั้งวันนะครับ <laughs> รู้สึกรวยเลยวันนี้นะ อ่า ให้ดูครับในเรื่องของไฟท้าย ให้ดูซูมดูที่ไฟท้ายดิโคตรใหม่อ่ะ ใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่นะครับนะ ใหม่มากนะครับ ตัวนี้มาเซ็นเซอร์อีกกี่จุดครับ
สองจุดครับ เซ็นเซอร์สองจุด
โอ้โห เรามีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับ คือให้มาเต็มอ่ะนะครับผมเป็นไงกุญแจอยู่ไหน
อ่าไม่ออกเป็นไง ไม่ออกไม่รู้ไม่อยู่นี่
จริงเหรอ
เออคนละคัน
โอ้โหคนละคันด้วยนะครับผมนะ อย่าบอกนะว่า
เปิดได้ไหม
เอออะ
เออ
ในด้านของ
มา ดูข้างในหน่อย
ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ คือก่อนที่เราจะดูเนี่ย ผมเพิ่งเปลี่ยนฟิล์มให้หมดรอบด้านเลยนะ ให้ดู เบาะนะครับก็จะเป็นสีเบจนะ มีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะผมสวยๆเลยคันนี้ อะเดี๋ยวหลบรถนิดนึงนะครับ เออ
เรียวๆครับผม
ส่วนด้านในนะครับ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเห็นไหมเออสวยๆเลยครับ
สวยนะคันนี้
สวยเนาะ
มันดูหรูดีอ่ะ
ใช่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้แบบไอ้ข้างหลังนะครับ หมายถึงว่าม่านกันแดดนะครับ ก็กดตรงนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กดตรงนี้จะเป็นม่านกันแดดนะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม eco car ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ ถ้าเราไม่อยากให้มันร้องเรารำคาญเราก็กดปิดได้นะครับแล้วกดเปิดก็ได้ ตัวนี้ก็เปิดฝาท้ายนี่ไงกดเปิดเปิดได้เลย
นี
นะครั่ บ ประมาณนี้เนาะก็ในเรื่องของตัวรถก็จะมีระบบ cruise control นะครับ แล้วก็มี multifunction มาให้ด้วยประมาณนี้นะครับ มาเหมือนที่บอกครับเฮ้ยแล้วสุดท้ายนะ ตัวนี้สามารถเซตระบบไว้ให้ได้ด้วยเห็นไหม เออแบบว่าเอาอันนี้ผู้หญิง อันนี้ผู้ชายไงขาคนเรามันจะขายาวไม่เท่ากัน
อุ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีดิ
โอ้โหโคตรคุ้มเลยราคานี้
ผมเนี่ยครับ ผมบอกเลยนะว่า ในราคาไม่ถึงครึ่งล้านนะ ตัวนี้ขายอยู่ที่
สี่แสนกว่าบาท
พี่ไปออกนะครับ ผมมั่นใจนะ ถ้าพี่ไปออกป้ายแดงเนี่ย น่าจะได้อีโคคาร์เกียร์ธรรมดานะ ออปชั่นไม่ได้ขนาดนี้แน่นอน เพราะว่าเหมือนที่บอกนะครับคันนี้ป้ายแดงประมาณล้านสี่แต่วันนี้เราขาย
โอ้โห แค่สี่แสนกว่าบาทครับ
ตามนั้นนะครับ ใครที่สนใจ 10 คนแรกเท่านั้นที่กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เข้ามาว่า
สไปสุดหล่อ นี
และโทรมาที่เบอร์
่ ศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งหกครับ
โอเคครับอย่างนี้แล้วพวกเราขอบคุณมากนะครับ เลือกคุณภาพ
เลือกความคุ้มค่า
เลือกสามเหลี่ยมออโต้
อ่า ขอบคุณครับ